คำถามคลาสสิกที่แม่ๆเนี่ยถามมาหลายบ้านมากๆเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็เลยเอาลูกมาสแกนลายนิ้วมือกับ Brainergy กับ KruHong เยอะมากเลย เพื่อจะหา shortcut ว่าวันนี้ลูกตามหาตัวเองไม่เจอเลยพรุ่งนี้ต้องไปเลือกคณะแล้วพรุ่งนี้ต้องไปเลือกสายแล้ว ไม่รู้จะให้ลูกเนี่ยเรียนอะไรดีนะคะอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกมากๆ วันนี้ KruHong จะบอกเลยว่าแค่เราตามหาพรสวรรค์ให้ลูกอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าพรสวรรค์หรือว่าค้นเจอพรสวรรค์นะก็คือ grit ค่ะ G R I T นะคะ grit เนี่ยคำนี้นะคะ แปลว่าความอดทน ความพยายาม มุ่งมั่นจนถึงเป้าหมายค่ะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ เวลาที่เด็กแต่ละคนหรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เราเนอะเวลาเราไปเจอสิ่งที่เราชอบอะใหม่ๆ เราก็จะเริ่มด้วยความรักและความตื่นเต้นเนี่ยแหละ แต่พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยทุกอย่างมันต้องอาศัยวินัยและความอดทนใช่ไหมคะ เราก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกว่าเบื่อบ้างแหละ ไม่อยากทำบ้างแหละ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญมากๆก็คือการอดทนค่ะทำในสิ่งที่ไม่อยากทำทั้งที่ตอนแรกอาจจะเป็น passion อาจจะเป็นความชอบนะ แต่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มไม่อยากทำละ ซึ่งตอนนี้เด็กไทยเราอะทำได้ยากมากๆ เพราะว่าเขาเกิดมาพร้อมกับความสะดวกสบายอย่างง่ายรวดเร็วทุกอย่าง ทุกอย่างเร็ว ทุกอย่างได้คำตอบแบบเร็วๆ อยากหาข้อมูลอะไรก็ Google มีหมดนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปลูกฝัง grit ค่ะ คือความอดทน มุ่งมั่น มานะพยายาม จนได้รับเป้าหมายจนไปถึงความฝันนั้นๆค่ะ สิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังให้ลูกเราก็คือลดความสะดวกสบายอย่างง่ายรวดเร็วค่ะ อาจจะต้องลดทุกอย่างนะคะ เช่น ฝึกงานบ้านนะคะ อาจจะไม่ต้องใช้ robot ถูบ้านเนอะอาจจะให้ลูกเราเนี่ยฝึกถูบ้าน กินข้าวเสร็จล้างจานเอง หรือทำอะไรที่รู้สึกว่าเขาจะต้องมีความพยายามเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น แล้วพอเขาถึงเป้าหมายนั้นนะคะ เขาจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง จะเกิด self-esteem ก็คือความรักในตัวเองค่ะ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขามีคุณค่าและเขาสามารถที่จะทำมันได้ อันนั้นนะคะจะเป็นการพัฒนา grit ของลูกคุณให้เติบโตแล้วจนเขาไปถึงเป้าหมายจนประสบความสำเร็จ มากกว่าคำว่าพรสวรรค์ก็คือพรแสวงเนี่ยแหละค่ะ